นี่พัชชาชวนมาเล่นซ่อนแอบทุกคน ไป ไปเล่นซ่อนแอบกัน
ใช่
โอเค
เล่นในเขาวงกต
เล่นในเขาวงกต
โอ้ย โอ้ย พ่อ
พ่อนับ
อ้าว หนึ่ง อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย แวบๆ เจอแล้ว
เจอใครก่อน
เออ เจอพัชชาไง เอา พัชชาหาคราวนี้ หนู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แกเชื่อมือ แกนะ ว้าว
เออ เจอพ่อแล้วเหรอ
ใช่
แม่ล่ะ หาแม่ไป หาแม่แล้ว
เอ้า อ้าว ว้าว ตามแม่
กลับบ้านกันแล้วลูก
ทำไมอ่ะ
ร้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอาแล้วนะ ทุกคน อ้าว โป้ง เย้ โป้งพัชชา โป้ง <laughs> เย้ แม่ชนะ
แล้วหนู เอาหนูบ้าง
เอาหนูเหรอ กลับบ้านแล้ว
เอาหนูบ้างอีก
หนูไปนับตรงนู้นสิ หันหลังเข้าไปเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอ้า ไปทั่วเลย